ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์
ตาย
โอ้โหนิ่มชิบหาย
นิ่มอะไรมึงนิ่มอะไรมึงเซตบ้านเลยเซตบ้านรอเลยเซตบ้านรอเลย เซตบ้านรอแล้วกลับมารอที่บ้านให้หมดเลยเพื่อนเราอ่ะ ผมลากเคสในเมืองให้ผมลากในเมืองให้ผมลากในเมืองให้ ดับดับดับแล้วดับแล้วมาเร็วมาเร็วมาย้อนมาย้อนมา
มาตรงมาตรงมา
แจ็คพี่แจ็คสีขาวพี่แจ็ค
บ้าน
LK พี่
ครับ
อยู่กระดาษ
อยู่กระดาษลาตีก่อนรถลาตีก่อน ใจเย็นครับรอ
ซ่อมรถแป๊บนึงนะครับ
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ขับเบาๆนะครับขับเบาๆนะครับ
อากาศดีนะครับคุณโชควันนี้
ใจเย็นครับ
ท้องฟ้าโปร่งครับ
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะครับวันนี้
เหมาะกับการตีมากครับวัน
หน้าพร้อมตากันเชียว
นี้
ไม่อากาศถ้ามึงไม่พูดก็ไม่มีใครว่ามึงใบ้นะไอ้เหี้ย
ครับท้องฟ้าแจ่มใส
มาด่ามาด่ากูไปได้กะ
กะเองกะเอง
มึงจะตึงไหมวะเออถ้าด่าได้ด่าไปแล้วไอ้เหี้ยโชค
หมดยังหมดยังมาหมดยัง
หมดหมดหมดพี่หมดหมด
ขึ้น135นะครับ เรามาอยู่กับเพลงเรียกว่าอะไรพูดกลัวดีดีใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาว่ากูมีตัวบานะ
ที่แปลกๆครับเนี่ยทะลุนี่เลยทะลุวิทยุเลย
สวัสดีครับพี่วันนี้
หน้าวิดีหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขนาดนี้ถ้าลืมว่ามือบ้างไงล่ะครับมี
แล้วคลาดปลอดภัยครับ
อยู่นะมันอยู่นะมาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไล่อะนิดนึงนิดนึงไล่รถไล่
มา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 
อาชาอยู่ข้างไหนอ่ะ
ไปโดนบุรถก่อนเลย
ลงลงนะลงนะลงเลยลงเลยลงเลยเดี๋ยวกูยิงให้ปืนสี่กระบอกบ๊อบอยู่บนรถก่อนนะบ๊อบ
ลุงสังเกตปะ ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ไหนเราต้องปลุกตลอด
ถ้าจะเอาก็วิ่งไปเดี๋ยวกูยิงให้ถ้าจะเอาวิ่งไปเลยถ้าจะเอาวิ่งไปเลยลงรถหมดแล้วเราวิ่งไปเลย
ก็ไปดิก็ไปดิก็ไปดิ
ไปเลย
เย้เย้เย้
ไม่ตายไม่ตาย
ได้เหี้ยไม่ได้สอดกูไอ้เหี้ยปีสัตว์
ควยอะไรพวกขยะไอ้กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกเหี้ยอะไรแทงเหี้ยอะไรขยะแทงเหี้ยอะไรกระจอกแทงเหี้ยอะไรกระจอก
เกิดมาน้องชายพี่น้องเลิฟ
ยิงแล้ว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 ชุบต่อผมชุบชุบมาไปชุบต่อมา
ชุบอะไรอะไรมึงอะไรโดนกู
แล้วนะไปได้
เอาดิเอาดิเอาดิเยอะกว่าแล้วไงอ่ะ
โง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาศพเพื่อนดิเอาศพเพื่อนดิเอาศพเพื่อนดิเอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อน
ห่อได้ห่อได้ห่อได้
เหี้ยอะไรไอ้ตัดได้แค่นี้เหรอไอ้ตัด
กันหน่อยกันหน่อย
จานขึ้นมาจานขึ้นมา
ตายโอ้โหนิ่มชิบหาย
นิ่มอะไรมึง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 ตายไปดิควายนิ่มชิบหาย
โง่ไอ้เหี้ย
ไอดีจีหมดแล้วเนี่ยดีจีจะหมดแล้ว ดีจีจะหมดแล้วดีจีจะหมดแล้ว
พี่แจ๊คปล่อยศพพี่แจ๊คปล่อยศพปล่อยศพปล่อยศพ
ตายอีกเนี่ยตายอีกแล้ว
ขึ้นมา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 เพื่อนขึ้นมา
ตายอีกแล้วเนี่ยเอาศพไปไหน
ไป
เอาดิเอาดิ
มาขึ้นมาขึ้นมา
ดีจีหมดแล้วเนี่ยไอ้ควาย
ห่อมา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 
ผมได้ศพแล้วกลับบ้านเลย
กลับเลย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 
ฮัลโหลครับในวอยไปบ้านอะไรใช่ปะครับ
บ้าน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 
เจอไล่คันนึงนะผมเจอตำรวจไล่คันนึง
ต้องก่อน
ไล่นะครับอยู่แถวบ้าน JK
โอเคโอเคอยู่บ้าน JK ใช่ป่ะเดี๋ยวไปช่วย ถึงทางเส้นบ้านดีจีป่ะแล้วผมจะไปบ้านดีจีอ่ะ เส้นทางปั๊มบ้านดีจี
กลับบ้านครับเดี๋ยวผมกลับบ้าน
โอเคโอเค อยู่หลังบ้าน JK
เหมือนจะหลุดครับ
โอเคโอเค เซตบ้านเลยเซตบ้านรอเลยเซตบ้านรอเลย เซตบ้านรอแล้วกลับมารอที่บ้านให้หมดเลยเพื่อนเราอ่ะ
โอเค
โอเคโอเคโอเคครับ
ดักตำรวจดักอยู่บ้านดีจีนะ
ฮัลโหลฮัลโหลมี รถใครอุ้มไม่ไหวป้ารถใครอุ้มไม่ไหวเดี๋ยวช่วงไปอุ้มให้ ไหวบอก
อันนี้ให้เอากลับบ้านหรือเปล่าครับ
แต่รถใครไม่ไหวบอกนะ
อุ้มเลยอุ้มไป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 เลย
อุ้มไม่ได้อุ้มไปเลย ไม่ถ้าอุ้มได้อะ
ไม่ได้ก็กลับบ้านมา
ใช่ใช่เล่นเขาแถวบ้านก็ได้
เล่นเขาแถวบ้านใครไม่ช่วยเล่นเขาแถวบ้านแล้วรอเพื่อนเลยแล้วรอ reset ที่บ้านเลย ตำรวจแค่นี้เราไหวตำรวจแค่นี้เราไหวเล่นแถวบ้านอ่ะ
โอเคโอเค
ใครว่างในบ้านนี้
ตำรวจอยู่บ้านนะครับตำรวจอยู่บ้านนะ
กลับบ้าน
คนอยู่แถวบ้าน
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยตรงหน้า
เราได้มากี่เคสอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอุ้มมาหนึ่งอ่ะอุ้มมาหนึ่งอ่ะ
ไม่
ไม่มีใครเซ็ตเลยบ้านไม่มีใครเซ็ตบ้านเลย
มีคนเลยนะผมไม่เห็นคนอยู่บ้านเลย
ไม่ได้อุ้มกลับบ้าน
เลยอ่ะ
เอ้ยลุงทอมไม่อยู่ลุงทอมไม่อยู่เซตบ้านแทนหน่อยเซตบ้านแทนหน่อยใครอยู่แถวบ้านเซตบ้านเลยใครไม่ได้อุ้มอ่ะ
อยู่กำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
โอเค
ใครไม่ได้อุ้มกลับบ้านเลยใครไม่ได้อุ้มกลับบ้านเลย
อุ้มอยู่กับอาเธอร์ครับให้ไปไหนครับเล่นแถวบ้านใช่ไหม
อุ้มคนเดียวแล้วที่เหลือกลับบ้านอุ้มคนเดียวที่เหลือกลับบ้านเลย ไม่ต้องนั่งสองนั่งคนเดียวพออุ้มคนเดียว
พวกที่วิ่งให้นะวิ่งเขาวิ่งไปหมดแล้วก็อยู่
แท็กนะ เดี๋ยวเขาแถวบ้าน
ออกนะใครซุนบอกไอ้โชครอ
ลุงทอมน่าโดนจับอ่ะทุกคน
ไม่เป็นไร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 
อยู่บ้านแล้วครับอยู่บ้านแล้วอยู่บ้านแล้ว
แล้วใครแรงๆเอาไปอุ้มไหมครับผมเจอฮอแท็ก
มา
กี่ร้อยโลนะที่บ้านอ่ะ
ไหนบอกนะ
เลยนะครับใครไม่ได้อุ้มกลับบ้านเลย
เล่นสวยมากเมื่อกี้เล่นโคตรสวยเลยตีล้มเสร็จห่อโคตรสวยเมื่อกี้ยอมรับเลย
จริงพี่จริงพี่แจ็ค
นะผมมาบ้านให้อยู่บ้านไหม
ไปเปิดประตูลงรถหน่อยตำรวจเข้าบ้าน ใช่ปะตี8อ่ะ
ใช่ใช่เปิดประตูลงรถ
ตำรวจบุกบ้านนะพี่ ไปแล้วกลับไปแล้วกลับ
บังให้เพื่อนบังให้เพื่อนเออ ผมลากเคสในเมืองให้ผมลากในเมืองให้ผมลากในเมืองให้
ขึ้นR32มาแล้ว
ขึ้น R32 มาแล้วนะ R32 เพื่อนหน่อย
ฮัลโหล
เขาล่างบ้านดีจี
เขาฝั่งไหนฝั่งปั๊มหรือว่าอะไร
อยู่ข้างบ้านเลยข้างบ้านเลย
หลังบ้านเลยอะ
ข้างบ้านลงไปหลังบ้านแล้ว ลงไปล่องยังไปโผล่ เส้นไฮเวย์
อยู่เล่นอยู่รอบๆบ้านมาช่วยหน่อย
กำลังขึ้นบ้านอยู่
อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างบ้านข้างล่างบ้านแตกหมดแล้ว
กระจายเคสนอกเมืองให้นะ
แตกหมดแล้วอยู่ไหน
สวยสวยแปะ
ครับ
บ้านเลยหลังบ้านเลยอ่ะหลังบ้านเลยลง
บ้านออกมาช่วยหน่อยรถใครว่างมาช่วยหน่อย
เตรียมลง
ถนนเลยอยู่ถนนเลย
เลยอยู่ไฮเวย์ เข้าเมือง
โอเล็ก
ลงไปไอ้นี่ลงไป
เลย
ทะเล
หาดเลย
ชายหาดเลย
หาด
เพื่อนโดนทิ้งแตกหมดแล้ว
บ้านพฤษภา
รถขาวมาช่วยหน่อยรถขาวอ่ะ
กำลังไป
กำลังไป
แตกหมดสี่ล้อแล้วเพื่อนโดนแล้ว
แท็กไปเพจไปเทรด ไปช่วยเพื่อนที่คุกด้วยนะแบ่ง2คนไปช่วยเพื่อนที่คุกหน่อยเอารถไป2คันอ่ะ
อันที่รู้ว่ารถไม่แรงมาช่วยเพื่อนที่คุกเลย
เพื่อนเกมนะครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไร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 
ดีจี เอาใหม่เอาใหม่
มีกูอุ้มอยู่กูอุ้มอยู่เคสหนึ่งไอ้แป๊ะอีกเคสหนึ่ง
มีใครอุ้มอีกไหมอ่ะเอามาเทผมได้นะ
บางแล้วมึงบางแตกแล้วมึงบางมาก
เอากูไปไล่เคสกูไปไล่เคส
บ๊อบช่วยเพื่อนบ๊อบช่วยเพื่อนเลย
ไอ้แต่อยู่ไหนกูขับ cover ให้แล้วมึงบางมากไอ้แต่
อะไรนะเพื่อน
ฮัลโหลมึงอยู่ไหน
อยู่นอกเมืองเลยกูอยู่บนไอ้นี่เลยกระดาษบนเลยว่า
ถ้าโดนค่อยบอกถ้าโดนค่อยบอก
เกมไม่เป็นไรเกมไม่เป็นไรสู้ๆเกมไม่เป็นไรเกมเอาใหม่
พี่ แค่ตายยากันมากเลยอยากเข้าบ้านไม่เอายากัน
เกมแค่เกมมันไม่ได้ตายเว้ยแค่เกมไม่ได้ตาย
เอาศพมาให้กูก็ได้นะแปะแล้วมึงไปช่วยใครดีกว่า
ตอนนี้มีใครอุ้มอีกไหมมีแค่สองสามเคสใช่ป่ะตอนเนี้ย
ไม่ต้องไอ้นี่แล้ว ยากมึงไม่ต้องไปหาไฟแล้ว
เริ่มปะ
สองปะมีแค่สองตอน
นี่บ้านเนี่ยตอนนี้รวมบ้านเลย
พี่โชคช่วยเพื่อนก็ได้นะแต่ผมเอง
เพื่อนเกมไป3 คนนะเกมเมื่อกี้
เออไม่เป็นไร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 
หาคนไปแหกคุกช่วยเพื่อนหน่อยครับ
จัดเยอะ
ที่8แล้วอุ้มแม่ รอตามหลังไปนะ ไอ้เฟอร์ไม่ใช่48เฟอร์ ถ้าเธอโดนตามอยู่โคน้ำมันนะ
ใครแหกคุกได้ปะวะไปแหกเพื่อนที่คุกหน่อยดิ
ไปสั่งไปแล้วสั่งไปแล้วมีใครไปยังมีใครไปยัง
ล่าสุดโคน้ำมัน
พี่เดี๋ยวเอารถไอ้โชคไปพี่เดี๋ยวรถไอ้โชคไปแหกแล้ว
มีบีเอ็มไอชักอยู่ตรงบ้านเซเว่นเยียเก่านะ
ได้แล้ว
มาช่วยเคสแน่มาช่วยเคสแน่
ใช่มันช่วย
มาช่วยแน่มาช่วยแน่
น่าตามอาเธอร์ไปอ่ะ
9 กลุ่ม
ไล่ดูอ่ะ ช่วยเพื่อนที่คุกก่อนก็ได้
เออแบ่งไปช่วยเพื่อนคุกก่อนเลยโฟกัสเพื่อนก่อนนะ
จะขึ้นโคเคนนะ
เคสน่าจะชิวๆอ่ะเหี้ยกูดูจากไลน์อุ้มมาละ
ตำรวจไปทำบ้านเจ็ดเดียว
โอเคเดี๋ยวลงไป
อยู่แถวบ้านฝั่งเต้โคตรเยอะ
มีเคสเพื่อนหรอ
มันอุ้มอยู่โคเคนมันน่าจะรอเรื่องโคเคน
แม่แอบคุกยังอ่ะถ้าไม่มีไอ้โชคกำลังไปนะ
ไปเลยไปเลยไป บ๊อบช่วยเคสเพื่อนดีกว่าบ๊อบช่วยเคสเพื่อนดีกว่า
พี่ไอ้โชคแข่งดีกว่า
แหกแบบคนเวลาเยอะๆที่เหลือให้ปล่อยมันรอเวลาหมดอ่ะมัน10 นาที
เวลามันอะเวลาชั่วโมงขึ้นก็
มีรถเตี้ยๆป่ะมีใครมีรถเตี้ยๆ
เตี้ยเดี๋ยวป่ะ
ขับได้ขอบออกไม่ได้พี่โย
อะไรนะ
มันไม่ชัวร์ไงเอาชัวร์ดีกว่า
ลงไปทางบ้านเดี๋ยวไม่ได้นะ
เคสอยู่ใช่ไหม
ผมกำลังตามดู
เพื่อนแหกคุกให้
แล้วนะมีคนทำที่
อุ้มอ่ะเมื่อกี้เฟอร์ป่ะวะ
ใช่น่าจะ
เธอไปอาเธอร์ขับปะ
ไม่มีวอลไม่มีวอลด้วย
แต่เธอแม่งไม่มีวอล
มีวอล
พี่เธอไปกับพี่จัด
เธอได้ปะ
ที่ไหนอะที่ไหนอะที่ไหน
กลัวโคเพื่อนหน่อยกลัวโคเพื่อนหน่อยน้อง
มันมีคนอุ้มมีวอลอ่ะ
ปั๊มไหนอะ
ตัวหลุด
ตกอุ้มมานะ
ใต้เกาะนะมันอยู่ใต้ตรงเกาะเยอะ อยู่ตรงเกาะ โอ้ตอนนี้ชักอะ
กบไม่กระโดดกูโดนกบเหนื่อยไล่กูอีกแล้ว
เรารออยู่แถวค่ายทหาร ไม่ใช่เพื่อนหรือเปล่า
มันโดนไล่แถวค่ายทหารนั่นแหละ
เพื่อนมาไล่กู2คันนะ R8 กับนี่ R8 กับ FMJ
ใกล้จัดใกล้จัดใกล้จัด
เยอะนะพี่พวกมันอ่ะ ระวังนะมันไล่ตามเคสอยู่อ่ะน่าจะตามเคสเปิด
แถวบ้านเราอ่ะ
ผมไปไล่เคสเพื่อนอยู่ไปช่วยคนที่ไปไหนครับ
เพื่อนเรารถไม่แรงอ่ะรถไม่แรง
ไม่มีอะไรทำยืนอยู่บ้านไว้เลยรอเพื่อนรอ service เพื่อนอ่ะไม่มีอะไรทำยืนอยู่บ้านไว้
เคสเหลืออยู่ไหมยังเหลืออยู่ไหม
อยู่กับของเหมือง
ตลอเจอว่ะตลอเจอว่ะฮอแท็กแล้ว ไม่ใช่รถประมูลรถโง่ มันมีคอร์สมันอยู่แถวบ้านเอง
แต่เพื่อนมันอยู่เยอะเพื่อนมันอยู่เยอะ
เราช่วยพี่ได้เลยนะ
ไปนะครับ
เฮียกะโหล
เพื่อนรอดนะ
ครับพี่
ใครวะน่ะเพื่อนเราวะน่ะ
พี่ใช่ใช่ ไม่เป็นไรพี่ไม่ดับไม่ดับ
รออยู่ค่ายทหารนะ
เจอกันในช่วงดูเลยนะ
ยังครับพี่
รอดหมดแล้วรอดหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเคพี่
จัดสวยจัด
ค่ายทหารตัวเดียว
Very good good boy
ค่ายทหาร
โชค
ทหารหนึ่งคนนะ
พี่ผมช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่เพื่อนติดเยอะมาก
เยอะเยอะปะ
เยอะพี่เหลือเยอะต้องเอารถสี่มาพี่
เว้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
เดี๋ยวหน้าคุกนะคะสองคัน
ค่ายทหารตรงไหนอะ
เลี้ยวซ้ายไปบ้านโพธิยา
เดี๋ยวพี่ดับพี่อยู่บ้านโอเทีย
ไอ้น้องเป็นเอ็มเค
เจสีขาวน้องขับไปแล้วผมได้ตามกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกลัวไปเลย
ไม่ใช่บ้านโอทียาไหม
ไปแล้วไป
ใช่ใช่บ้านยิง
กำลังขับไปร้านเสื้อกำลังขับไปร้านเสื้อแถวไอ้หลังคุก
ไป ไปกัน
เพื่อนเราเยอะอยู่หน้าเดี๋ยวหน้าร้านเสื้อ ที่บ้านเราอยู่3 คน
เข้าบ้านได้ป่ะผมเข้าบ้านได้ป่ะผมอยากเข้าบ้านอ่ะ
ได้
แตมตานได้ผมป่ะ
ได้
มาเส้นบ้านนี้มาเส้นบ้านดีจีนี่ปั๊มดีจีแตกสองนะแตกสองนะ
ปั๊มดีจีดิช่วยปั๊มดีจีดิ
ชนอยู่ตรงทางไป ที่พนันที่
ให้กูก่อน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 
ปั๊มสุสานปั๊มสุสาน
สวยพี่สวยพี่
รถควันขึ้นรถควันขึ้นรถ
มาปั๊มตรงไอ้เหี้ยอะไรวะคาสิโนเก่าอ่ะไอ้บาคาร่าเก่าอ่ะ
อยู่ตรงโพเล็ก
โพเล็ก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 
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโพเล็ก
มา กูลังไปบ้านพฤษภา ย้อนมาย้อนมาย้อนมากูจะดับแล้วกูจะดับกูจะดับกูจะดับ
ไฮเวย์ซ้ายรถมันจะพังแล้วไฮเวย์ซ้ายรถมันจะพังแล้ว
ดับดับดับแล้วดับแล้วมาเร็วมาเร็วมาย้อนมาย้อนมา
มาตรงมาตรงมา
แจ็คพี่แจ็คสีขาวพี่แจ็ค
นี่ไง
แถวบ้านพฤษภาแถวบ้านพฤษภาแถวบ้านพฤษภา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาอันนี้หน่อยเอา
โซนนะโซนนะผมอ่ะผมโซนนะ
มีคนด้วยยัง
พฤษภา
บ้านพฤษภา
พี่อยู่ข้างในอ่ะ
รวมลงรถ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 
ยิงแล้ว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 ไปชุบแล้วตำรวจเลย เอาศพก่อนเอาศพเอาศพมันยิงตำรวจนะมันยิงตำรวจ จะไปชุบก่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
จับไปแล้วครับจับไปแล้วครับ
ตัวครับไปตัว
ตัดเกมแล้ว
ก็ลงให้มันเร็วๆดีวะ
กี่เกมแล้วไอหาลงก่อนหา
อุ้มพังศพ20,000ผมพังศพ3อีก10,000เป็น30,000ครับ
ไม่ซีเรียสเอาใหม่ได้อยู่แล้ว ชิวจัดชิวจัด
ทีช้าหน่อยครับ
ใหม่อยู่แล้ว
แจ็คกี้9ฮัทครับแจ็คกี้9เย่เย่แจ็คกี้9ฮาฟับ
พารถให้ยังครับพารถให้ยัง
ได้ครับได้ ช้าหน่อยครับ
แจ็คกี้9ฮาฟับ
60 นาทีนะ
สวัสดีครับ
วอร์มมือวอร์มมือเขาเรียกว่าไม่ได้อุ้มนานวอร์มวอร์ม